สวัสดีเจ้า เจ้าป้าเจ้า <laughs> บ่ได้มาหลายวันแล้วเจ้า วันนั้นมาแล้ว มาปะแม่เพ็ญเขา FC มาจากแม่จันเจ้า ปากั๋นห่อนเจ้า บ่ได้ป๋าเลย เจ้าป้า ตกจะใดก็บ่ได้ป๋า เลยบ่มาเลย มายื้อเพราะมันก็บ่ได้ น้ำมันก็ใส วันนี้น้ำมันห่องทราย สีจะขุ่นลง เพราะว่าตังบนเขาก็ตึ๊ด ตังลุ่มเขาก็ตึ๊ด แต่ตรงเนี้ยสีแห้งแล้วก็แดงหน่อย วันนี้เอาหลังอัน 8 ศอก ป๋านอกสองจั้น แต่ไหมใหญ่เจ้า ป๋าบ่ค่อยติด ไหมอะ ไหม 20 ตังนอก 3 เซน ตังใน 2 เซน หรือ 2 เซนเกิ่งเนี่ยเจ้า น่าจะ 2 เซนเกิ่ง โอเคเจ้า มาผ่อกำแรกเจ้า ว่าจะได้ก่อเจ้า <laughs> เจ้าป้าได้ป๋าไหนเจ้า ไหม 20 ไปบ่ได้เจ้า <laughs> เจ้าป้าลงมาอยู่ในน้ำแล้วก็บ่ได้ถ่ายเจ้า <laughs> นี่เจ้า ได้ป๋าไหนหลวงมาตั๋วนึ่งแล้วเจ้า <laughs> ใส่ข้องยังใดเนี่ย ก๋ำยาก เดี๋ยวเอาขึ้นน้ำก่อนเจ้า อึ๊บ นี่เจ้าป๋าไหน โอ๊ย อึ๊บ ดิ้นยกยกยกเจ้า จะไปบ่รอด หั้น เอาอัน หางมา ข้องหิ่งอะแม่เจ้า หิ่งจะปุด โอ้ย ป๋าตั๋วเดียวนี่ก็เอาอัน เจ้าหิ่งเจ้าป้าปุดเจ้า มันแข็งเห็นนะ คือปุดแล้วเจ้า หิ่ง ลมบ่ดีกับป๋าตั๋วใหญ่ <laughs> ลงข้องเรียบร้อยแล้วเจ้า ว้าย <laughs> จับมันนี่มันหนักเจ้า เจ้าป้ายกบ่ตัน กระโดดไปปุ้นละ สงสัยจะเป๋นป๋านิล ป๋านิลนี่ยังโดดเลยเจ้า โอ้ โอ้ ได้แล้วเจ้า ได้แล้วเจ้า โอ้ ป๋าตองเจ้า <laughs> ก็เป๋นป๋าอื่นเถอะ กระโดดไปแล้วเจ้า <laughs> ถ้าเป๋นป๋าอื่นนี่ก็จะมีแล้วเจ้า ป๋าตองแป๊บเจ้า ป๋าตะเพียนทรายนึ่งตั๋วเจ้า ตั๋วแรกของวันนี้ <laughs> ป๋าเกียมขนาดเลยเจ้า ว้าย ตั๋วนี้ โดดแบบป๊นเจ้า มันลืมคิง จ้าวป้าก็ลืม มันก็ลืม ค่อยๆ ยก มันก็ค่อยๆ กระโดด ป๋าสร้อยมนตั๋วใหญ่เจ้า ป๋าสลากนาข่าเจ้า น้ำก็เลิก จ๋ำก็นักเจ้า กว่าจะยกป๊น ป๋าตะเพียนทรายสามตั๋วเจ้า เป๋นครั้งแรกตี้มาเป๋นหมู่อย่างนี้เจ้า <laughs> ยกจ๋ำปะก๋ายเจ้า ก่ำลังอัน จะได้ป๋าแต่ละตั๋ว ป๋าตะเพียนทรายเจ้า แค่ป๋าตะเพียนทรายยังแบบว่ากว่าจะได้ ป๋าสร้อยนี่ปุ๊บ ต้องอู้เถิงมันเลยเจ้า หันสองตั๋ว ได้ตั๋วเดียว กระโดดออกไปตั๋วนึ่ง ป๋าตะเพียนทรายเจ้า ติดป๋า 3 เซนเจ้า <laughs> มันบ่ค่อยติดเจ้า ป๋ามันอดแป๊ะ แล้วไหมมันแข็ง ป๋าบ่ค่อยเข้า ไหมอ่อนก็ซ้ำมันขี้ปุ๊ด แถมว่าป๋าเข้าดีกว่าขี้ปุ๊ด ว้าย ว้าย เหลือตั๋วเดียวเจ้า กระโดดออกไปเหียตั๋ว <laughs> ไหมมันแข็งเจ้า ว่าเจ้าป้าจะยกป๊นน้ำ ป๋าก็เต้นไปแล้วเจ้า ว้าย ป๋านิลหลวงเจ้า โอ้ย อยากจะเป๋นลมเจ้า ไหมซาวนี่ ไหมซาวนี่มันตึงจ้าแข็ง ป๋ากระโดดไปเลย ตั๋วจัดใหญ่เสียดายเจ้า โอเคเจ้า ฮ้อนอบอ้าว ฮ้อนจ๋นเจ้าป้าบ่มีแฮงเลยเจ้า ฝนก็จะตกแล้วก็บ่ตก แล้วก็ฮ้อนอบอ้าว อยู่ตั๊ดนี้ก็เป๋นป่าโค มีลม ป๋าก็มีอยู่เจ้า แต่ว่ามันบ่เข้า แล้วก็จ๋ำก็ไหมเส้นใหญ่ ปั๋นอวดก็ว่าป๋าใหญ่เข้า มันตึงปุ๊ดไปไหนเจ้า ตึงหลอด แต่ว่ามันกระโดดนะเจ้า มันตันมัน นี่เจ้า ป๋ามันไปอยู่ตะหั้นมาเจ้า ในป่าโค กำมุมปุ้น ออกปุ๊บวับวับ มันหมู่นี่นี่ ออกขนาดแล้วเจ้า แล้วมันตึงออกมาเจ้า ออกมาหิมจ๋ำมันเนาะ แล้วมันเข้า โอเคเจ้า โอ้ย อู้นักก็หมดแฮง เดี๋ยวเฮาไปดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้าตี้บ้านกั๋นเจ้า ว่าจะได้นักก่อ โอ้ย เดี๋ยวไปผ่อผลสรุปป๋าตี้บ้านกั๋นเจ้า โอเคเจ้า มาเถิงบ้านแล้วเจ้า มาดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้ากั๋นเจ้า เอ้ย เอ้ย นี่เจ้า ได้ป๋าในมาตั๋ว ป๋าในก็บ่ได้ถ่ายดีต๋อนยก ลบปะลงไปก็บ่ได้ถ่าย มัวแต่ตกยกผ่อ เป๋นว่าเข้าว่ะป๋าใน แล้วก็จ๋ำมันซ้ำ ไหมใหญ่จ้ะ มันมาเอาอัน มันบ่ปุ๊ด เจ้าป้าก็เลยโจคดีได้มาอยู่ แล้วก็ได้ป๋าสร้อยมาสองตั๋ว ของนั้นก็บ่ตันมันเจ้า มันกระโดด โอเคเจ้า หมดแฮง แดดมันฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนอบอ้าวขนาดเลยเจ้า จะว่าสั่นยงๆ เดี๋ยวก็นั่งตะฝั่ง เดี๋ยวก็ขึ้นไปนั่งตะฝั่ง เดี๋ยวก็ลงน้ำเจ้า ลงน้ำยังแควนหน่อย เย็น นั่งตะฝั่งนี่คือแบบว่าฮ้อนขนาดเลย จ๋ำก็อันป๋าก็บ่ค่อยเข้า ไหม ไหมมันใหญ่ มันเข้า ป๋าสร้อยก็เข้าอยู่เจ้า ตั๋วใหญ่ กระโดดออก ขนาดยกขึ้นจะสูงแล้วมันยังกระโดดอยู่เจ้า มันเหลือน้ำนัก แล้วมันก็มีแฮงนัก กระโดดอยู่ เลยบ่ค่อยได้ป๋าสร้อย ปลานิลก็ตั๋วใหญ่ก็กระโดดไปเหีย ได้มาตั๋วนึ่งแล้วก็จ้าวป้าก็บ่ได้ถ่าย โอ้ย หมดแฮง ฝั่งบ้านจ่มหากั๋นแต่นะเจ้า มันไปแล้วมันบ่ค่อยได้ จ้าวป้าก็เลยบ่ค่อยอยากไปเจ้า นั่นก็ไปก็บ่ได้ ก็เลยแบบไปยื้อ ไปยื้อตึงวันอยู่เจ้า แต่มันบ่ได้ป๋า มันผ่อแล้วมันถ่าเจ้า วันนั้นสมัยน้ำใสนี่กะ ป๋าก็มีอยู่ ป๋าออมม่วงม่วงอยู่ น้ำใส ยกป๋าแว่นตั๋วเดียวก็บ่เข้าเจ้า เลยแบบ โอ้ย ก๋ายละ บ่อยากเยียะเลย <laughs> วันนี้หันน้ำขุ่นๆ หน่อยก็เลย เออ ลองไปดู ก็ได้อยู่ ปอได้กิ๋นอยู่เจ้า โอเคเจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้าตี้ติดต๋ามรับชมช่องจ้าวป้า เป๋นก๋ำลังใจ๋กั๋นตลอด ฟังก๋ายกั๋นนะเจ้า จ่มหากั๋นนะเจ้า จ้าวป้าบ่ได้ไป โอเคเจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้าตี้ติดต๋ามรับชมช่องจ้าวป้า เป๋นก๋ำลังใจ๋กั๋นตลอด ฟังเบื่อจ้าวป้าเด้อเจ้า จ้าวป้าขี้จ่มเจ้า ขี้บ่นขี้จ่ม โอเคเจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย